สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผม BOSSTHANID นะฮะ เคยสงสัยกันไหมครับว่าข้าวเหนียว 1 กิโลเนี่ยถ้าเรากินเข้าไปอ่ะน้ำหนักเราจะเพิ่มมา 1 กิโลจริงหรือเปล่า วันนี้ผมจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนดูแล้วกันครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับข้าวเหนียว 1 กิโล แล้วก็ไก่ย่างอีกครึ่งตัวครับผม สุดๆไปเลย เยิ้มๆมันวาวโอ้โห แล้วก็ก่อนการทดลองเนี่ยผมได้ไปทำการชั่งน้ำหนักมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าน้ำหนักก่อนที่จะกินข้าวเหนียว 1 กิโลน้ำหนักเท่าไหร่ ปึ้ง นั่นแหละครับผม นี่คือน้ำหนักก่อนที่เราจะกินข้าวเหนียวนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเรากินข้าวเหนียวเสร็จเราจะไปชั่งอีกรอบหนึ่งว่าน้ำหนักจะเพิ่มมา 1 กิโลจริงหรือเปล่า เรามาเริ่มการทดลองนี้ด้วยกันเลยแล้วกันครับผม เริ่มจากน่องไก่ก่อนแล้วกันนะทุกคน การกินข้าวเหนียวนี่คือเราต้องปั้นๆนะฮะ ปั้นๆไว้ก่อนจะได้ไม่ติดมือครับทุกคน โอ้โหทุกคน ทุกคนดูน่อง อยากให้ทุกคน ได้กินว่าไก่มันนุ่มมากเลยครับทุกคน แล้วคือเนื้อไก่ไม่แห้งเลยนะครับ เนื้อไก่แบบยังฉ่ำๆอยู่เลยทุกคนดู โอ้โหทุกคนดู มันวาวมันวาว สุดๆไปเลย มันวาวมันวาว เริ่มจุกแล้วทุกคน จะรอดไหมเนี่ยผมเนี่ย โอ้ทุกคน ผมเริ่มจุกแล้วเนี่ยข้าวเหนียวใกล้หมดแล้วครับ อีกนิดนึง สุดท้ายแล้วครับทุกคน ท้องจะแตกแล้ว คำสุดท้ายแล้วครับทุกคน สำเร็จครับทุกคน mission complete ครับ ข้าวเหนียวหมดแล้วครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็กินข้าวเหนียวหมดไป 1 กิโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะออกไปชั่งน้ำหนักนะครับว่าน้ำหนักจะขึ้นมากี่โล หรือว่าขึ้นมากี่ขีด เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมได้ทำการไปชั่งน้ำหนักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากตอนแรกเนี่ยที่ผมไปชั่งก่อนที่จะกินข้าวเหนียวเข้าไปเนี่ยน้ำหนักผมอยู่ที่ 72.6 กิโลกรัม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้ำหนักหลังจากที่กินข้าวเหนียวไปแล้วเนี่ยช่วยกันลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าน้ำหนักผมจะขึ้นมากี่ขีดหรือว่ากี่กิโลกรัม ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปชมน้ำหนักของผมกันเลย
ไปชมน้ำหนักของผมกันเลย และน้ำหนักของผม ที่ชั่งมานั่นก็คือ
และน้ำหนักของผมที่ชั่งมานั่นก็คือ 74.6 กิโลกรัมครับท่านผู้ชม มันขึ้นมา 2 กิโลเลยนะทุกคน ข้าวเหนียวเนี่ย1กิโล แล้วมีไก่ย่างใช่ไหมไก่ย่างครึ่งตัว แล้วก็มีกินน้ำไปประมาณเกือบหมดขวดลิตรเนี่ยกินน้ำไปเกือบหมดขวด น้ำหนักรวมๆแล้วอ่ะ มันขึ้นมาตั้ง 2 กิโลทุกคน โอ้โห กินข้าวมื้อหนึ่งนี่น้ำหนักขึ้นมา 2 โล ตายตายตาย และนี่ก็คือผลสรุปนะครับทุกคนว่าการที่เรากินข้าวเหนียวไป 1 กิโลเนี่ย มันจะทำให้เราน้ำหนักเพิ่มขึ้นมา 1 กิโลเท่ากับน้ำหนักของข้าวเหนียวจริงๆ ส่วนอีกโลนึงที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นกับข้าวที่เรากินเข้าไปกับน้ำที่เรากินเข้าไปนะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป หรือว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับทุกคน และอย่าลืมกด Subscribe ได้ที่หัวมุมไหนวะ หัวมุมซ้ายนี่ด้วยครับทุกคน กดหัวมุมซ้ายนี่ Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย